อืม ไอ้เนี่ยเป็นไง อืมอืมเด็กกินผ้าเอาเอาเสียงแล้วเนี่ยเอา อืมเปิดเสียงให้สุดเลย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเนี่ยหึเรื่องสึกปะเดี๋ยวนะ อ๋อหิว อือหือขอเปิดตู้เย็นหน่อยเดี๋ยวโอ้ขาแข้ง เปิดช่องฟิตมา เร็วดิไอ้บอลน้อยตกปลาอยู่เหรอ ขอแดกหน่อยดิ ไม่ไม่มึงแดกแล้ว ไปแล้ว โอ้หิวหิวหิว นี่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า โอ้โห อืม เชิญครับอีเก ขอบคุณมากจ้าหลานเอออย่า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 บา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 เชิญ เอ้ยเชิญครับ อืมไปไป เฮ้ย เอาเฮ้ยพูดเหรอเนี่ย เอาอะไรวะ โอ้ยินดีมากไอ้หำน้อย โอ้เสียงอะไรวะ โอ้ โอ้ นี่เดี๋ยวเขาร้านอะไรก็ไปเอาของของอะไรมาก็ได้ศูนย์บาทฟรีเด็กๆฟรี โอ้ หิว อืมไอ้นี่ นี่เป็นไงล่ะเด้เด้ของคอยไอ้เอามา เอ้เชิญอีแกเข้าก่อนค่อยเป็นคนเราอีแกนี่ไอ้นี่เชิญเข้ามันเข้าไปมันไล่กู โอ้ พูดอะไรมึงบักบอบ นี่เป็นของพิง แต่ อีแกต่อยกู หัวโน ออกออกออกไม่ได้ เฮ้ยต้องวิ่งแล้ว เออเออเออ อืมเตรียม อือหืออือหือหักขาเอาขาหัก อืมเป็นไงล่ะ อืม ปัง เอา ทำไมไปไม่ได้วะอีมึงไปไปไป โอ้มีชีสเฮ้ยแอบก่อนมันมาแล้ว อืมไปแล้ว ให้กูเป็นช่างมาก่อนเป็นไงอือหือลื่นไหล เอาของทั้งหมดเลย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อืม อือหือวิ่งอย่างรวดเร็วอือหืออือหือ เอ๊ะหมาไม่แดก โอ้โหได้ของมาเยอะเลยโอ้โหนี่มันน้ำ อือหือ เฮ้ย พางตัวเฮ้ย เฮ้มีถั่วอย่างนี้ต้อง แล้วก็เป่า เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวมันไหลไปไหนวะนั่นน่ะ เฮ้ยเกือบโดนตัวเองอือหือโดนน้ำโดนน้ำโอ้โหจังหวะนี้อือหือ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  บง สึนามิ เตรียมโดนด่า โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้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  slow motion โอ้ยายายา เดี๋ยวแล้ว โอ้ เฮ้ย กกนอเด็ก เย้อุ๊ แหนม นม อืมนมอร่อยจังวะ เอาไม่ โอ้ยเต็มอือหือมีดูร้ายอือหือ เอาที่ตีมันเลย นี่ มันมาแล้ว เฮ้ยบังบอบอะไรนี่นี่นี่ตรงนี้มีไอติมไอติมโคตรอร่อยอืมหูหูปวดปวดหูโอ้โหขอบคุณมาก อืมพิซซ่าอือหืออร่อย ไหนมีอะไรไหมวะข้างในเดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้น ไม่กล้าเปิดไป เปิดไปก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ไม่มีอะไรนี่ อืมอืมอืม โอ้ยช่วยคอยด้วย โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้ ลู นี่เอานี่แล้วกันลู โอ้ยตอนตอนนี้จะทันไหมนี่ โดนแล้ว มามาบักปอบโอเคได้แต่วันนี้ วิ่ง วิ่งอีเกมบอกโอ้วิ่งหลุด โอ้ ข้าวไม่นะ ไม่นะข้าว ไม่ไม่นะข้าว เอล slow motion เออ อืมไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยพิซซ่าอืมไงไปแล้วกัน เฮ้ยมันไปไหนมันวะเฮ้ยพิซซ่าอืม อืมอะไรต้องเข้าไปก่อนมัน อู้ ตอนนี้พอดีเลยอืมอืมได้พิซซ่าฟรีนะไอ้หนุ่ม โอ้โหพิซซ่า อือหือ โอ้โห เย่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 อู้พิซซ่าหน้าปลาไหล เอ้าอะไรเขากินไหมพิซซ่า เอากินก็ได้กินก็ได้ อ่าอ่ะ อ่ะเออ กลุ่มยิงมาอยากสักไปเอ้ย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  หิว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  โอ้ได้กินสักที อันนี้มันเป็นอะไรวะ ไอ้หนวดฮะเข้าใจไหม จบละ